โอเค สิบ สิบพอดี เอาให้หมดสิบลูก โอ้โห
ถ้ากลิ้งลงไปเนาะน่าจะฮากว่านี้นะ
อืม อืมอืม เออ
เดี๋ยวก่อนพี่ยังไม่ทันได้เปิดมาเลยฝั่งยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยจะไปแล้วเหรอ ค้ายังไม่มาเลยใจเย็น ดีจ้าดีจ้าดีจ้า
อันนี้ยังไม่ขึ้นเลย
แป๊บนึงรอก่อนนะมันขึ้น โอ้โหอะไรจะคุ้มขนาดนั้นล่ะแม่ ดู ไหมพรมเฟอร์หรือเป็นขนมิงมิงนะคะ เคลียร์สต็อกนะพี่เอาไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหลือแค่สิบลูก แป๊บหนึ่ง
เก้าร้อยเก้าเก้า
อืม
ผมจะ
เออ
ไม่ขึ้นเลย
ขึ้นยัง
ไม่ขึ้น
ขึ้นอยู่ดิ
นี่นะ อ๋อมันไม่มีนี่ <laughs> ไม่ใช่ก็ ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมไม่ขึ้น
อะไรเนี่ย ลุง เอาแล้วนะลุงเอาแล้วนะเอาทรายนะ
เอาทรายอะไรล่ะ เออไม่
เออไหมพรมขน
นี่ก็ไม่บอกกันเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ
โอเคครับ
แป๊บนึงโอ้ยังไม่ได้เปิดเลย แป๊บนึงใจเย็นๆก่อน ขายังไม่เห็นเลยมากันกี่คนกี่ สวัสดีค่ะทุกคนมากันยังเร็วมาเอาเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้านะ เห็นกันยังคนละ ห้าร้อยคนละ อ่ะพี่เจนเดี๋ยวดูปักหมุด เออ ไป ไหมพรมนะจ๊ะไหมพรม มันจะเขียนมาว่า fur นะพี่มันจะเขียนว่า fur fur นะมันจะเป็นพวกแบบขนมิ้งมิ้งนะนุ่มๆนะคะ รวมแบบเนี้ย ไหมพรมขนนิ่มๆนะ เคลียร์สต็อกนะคะปกตินะมัน สามพันเก้าร้อย แต่ว่าเอาไปแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หมดแล้วหมดเลย ตอนนี้เหลือสิบลูกนะคะอันนี้ลูกค้าจองมาสองลูกนะตัดตัดให้ลูกค้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครจะเอามันเหลือว่างอีกแค่สิบลูกนะ มันเป็นขนมิ้งมิ้งนะพี่ขนนุ่มๆนะ ว่างแค่สิบลูกตอนนี้เอาไปลูกละเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะโอ้โหพี่เอาจริงๆหนูขายแบบ พันเก้าหนูก็ขายได้นะแต่หนูจะเคลียร์สต็อกนะ เนี่ยก็น่ารักเลย นุ่มๆนะคะ สวยนะจริงๆจริงๆไม่จริงๆไม่ได้จะขายราคานี้นะจริงๆพันเก้าก็ขายได้นะคะแต่จะเคลียร์สต็อก
อุ้ยสวยมาก มีปีกไหมครับ
ฮะ
มีปลีกไหม
ไม่มีค่ะเป็นก้อนยกก้อนนะ เนี่ย ขนมิ้งมิ้งนะ
อืม
เก้าเก้าเก้าว่างแค่สิบลูกใครจะเอารีบเลยหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะ เคลียร์สต็อกนะคะ เป็นไหมพรมแบบนี้นะเป็นมิ้งมิ้งมิ้งขนนุ่มๆ เอาไปคัดแยกเอานะพี่ โอ้โหดูดิตัวสวยๆก็ทำกำไรได้นะคะนี่ ขนมิ้งมิ้งนุ่มๆ คุ้มมากพี่อันนี้แบบ ขาดทุนนะ <laughs> เคลียร์สต็อกนะคะ มีแค่สิบกว่าลูก โอ้นี่ไปต่างประเทศน่ารักเลย มาเต่า พระไซส์นะคะ เนี่ย เป็นมิงมิงนุ่มๆนะคะ ใครจะเอารีบเอานะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยเก้าเก้าเก้าพอ นี่บางตัวก็เป็นผัก เอช เอ็ม ด้วยตัวนี้ น่ารักน่ารักนะพี่เอาไป อบตีฟูก็ได้แล้วนะ สะอาดนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใครจะเอารีบเอาดูดิใครเจอตัวน่ารักน่ารักแบบนี้นะเนี่ย ขายได้กำไรเยอะนะจ๊ะ
รับค่ะ
รับพี่เอ่อพี่ทักแชทเลยนะแต่จะเป็นกระสอบใหม่นะพอดีอันนี้ของลูกค้านะคะสองลูกนี้ของลูกค้าตัดนะคะพี่เขาตัดหน้าโกดังนะ เอาเลยพี่ เก้าเก้าเก้า นะคะ หมดแล้วหมดเลย อู้ เอช เอ็ม น้องเป็นลายจุดน่ารักมาก หาที่ไหนไม่ได้หรอกพี่ อู้ แจ๊บแจ๊บค่ะ เอช เอ็ม ก็มี แจ๊บแจ๊บก็มี หาไม่ได้แล้ว คัดเอานะพี่ คัดตัวสวยๆได้เลย สวยมากสวยน้อยเหมือนเดิม อู้ เอช เอ็ม เนี่ยเห็นไหม แบรนด์ห้างนะคะ เอาไปตีฟูพี่มันจะผ้ามันจะฟูกว่านี้นะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก มีทั้งแบบเอ่อสวมแล้วก็แบบคลุมนะคะ น้องจะเป็นมิงมิง ใครจะรับแจ้งน้องแอดมินเลย เก้าเก้าเก้า นะคะ นี่น่ารักอ่ะ เก้าเก้าเก้า พอ เคลียร์สต็อกนะ หมดแล้วหมดเลยจ้า เอาไปคลีน เอาไปอบตีฟู ขายกันได้เลยคุณแม่ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลย ไม่มีแล้วเนาะ อู้ เอช เอ็ม อีกแล้วจ้ะ เอช เอ็ม แบรนด์ เอช เอ็ม โชว์ให้ดูพี่มันจะเป็นงานประมาณนี้แหละ
อืม
คละไซส์นะคะ
ไม่ใช่แบบปุ่มมันสวยมาก
เอช เอ็ม เป็นคาร์ดิแกนคลุม นี่เอชเอ็ม
เก้าเก้าเก้านะ
เก้าเก้าเก้า ค่ะพี่เจน
อ๋อเรียบร้อย
เดี๋ยว เอาชุดที่พี่ก่อนชุดที่เรา จะได้เป็นซื้อกันไป โชว์ลูกค้า อันนี้อะไรซา น้องซา น้องล่า น้องซา น้องล่า จัดทรงกันอีกทีนะ เป็นคาร์ดิแกนก็มีนะคะ เป็นสวมก็มี อุ้ยนี่น่ารักมากเลย หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ หมดแล้วหมดเลย ใครเห็นไลฟ์รีบสั่งนะ นี่เป็นคาร์ดิแกนนะคะ มันไม่เห็นทรงเพราะว่ามันแบบยังไม่ได้ทำอะไรพี่ เนี่ย เอช เอ็ม อู้ทำไม เอช เอ็ม เยอะจัง สีมินิมอลนะจ๊ะ เอา เอาที่แขวนข้างหลังให้พี่หน่อย แล้วก็ให้ลูกค้าทัก อุ้ย เอช เอ็ม อีกแล้วพี่
ล้อเราครับ
เอช เอ็ม ไอ้ที่ใส่ไม้แขวนนะเอาแขวนข้างหลังพี่ เอช เอ็ม นะตัวนี้ อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย มิงมิงเป็นขนขนมิงมิงนะ
ใช่ครับเก้าเก้าเก้าครับ
เก้าเก้าเก้าครับผมเก้าเก้าเก้าโปรเคลียร์สต็อกนะจ๊ะ
จัญญารัตน์รับไหมครับ
รับแจ้งเลยนะแจ้งเลยเพราะว่ามีแค่สิบเอาเอามาขายที่ เหลือแค่สิบก้อนนะพี่ มีแค่สิบก้อนนะตอนนี้ เนี่ยพี่ไปคัดเอาตัวสวยๆนะ ขายแพงหน่อยตัวธรรมดาขายถูกหน่อยยังไงก็กำไร เออเดี๋ยวเอาโชว์ดู อันนี้คือลูกค้าเอาสองก้อนนะ จะเปิดให้ดู รีบเอานะหมดแล้วหมดแล้วจ้า
ออกหลังบ้านแล้วสอง
สองไปแล้วสองเหรอ
ใช่
แปดลูก
เหลือแปดแล้วจ้าเหลือแปดใครจะเอารีบเอานะเหลือแปดแล้วจ้า เฮ้ยน่ารักนะทุกคน มีแขนสั้นด้วยอ่ะแขนสั้นแขนยาวแต่ว่าแขนยาวเยอะเนาะ
จะแขนยาวเยอะกว่านะ
แล้วแต่ลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนมากเห็นแขนยาวเยอะนะคะ น่ารักจังตัวนี้เป็นเปีย โอ้ยตัวนี้เป็นเปียค่ะ เป็นเปีย น่ารัก ยังไงก็คุ้มพี่เก้าเก้าเก้าเอ้ยไม่มีใครให้แล้ว เฮ้ยอันนี้เป็นน่ารักมากเลยอ่ะเป็นคาร์ดิแกนนะคะ คาร์ดิแกนลอนๆ โอ้ยดูดิพี่ ผู้ดิบผู้ดีมากผู้ดิบผู้ดีมากนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครโอนก่อนได้ก่อนเลยนะพี่เพราะว่ามันเหลือแปดแล้วตอนนี้นะคะ โอ้ยสีแดงน่ารัก ใส่คริสต์มาสได้นะตอนนี้ สกายที่สุด อืม จะเอารีบเอาจ้า น่ารักว่ะกอเอฟ
ไอ้เพิ่มเลย
เออน่ารักเนาะ ถ้าผ้ามันฟูมันจะสวยเลยพี่
คุณจัญญารัตน์รับหนึ่ง
รับทักแชทเลยนะพี่เพราะว่าจะได้ให้ให้แอดมินเขาเคลียร์เลยนะเพราะว่ามัน มันมีจำนวนจำกัดนะคะ มันมีจำนวนจำกัดค่ะมันหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยเด้อให้ตามลำดับ
อืมสวย
ให้ตามลำดับการโอนเลย โอนก่อนได้ก่อนเด้อ ไปคุ้มพี่ได้เต็มลูกสี่สิบห้าโลนะเต็มลูกนะ เนี่ยน่ารักมากเลย อืม
ไหมพรมแขนสั้นไหมคะที่รีวิว
ไม่ใช่แขนสั้นจ้าเป็นรวมนะ แขนสั้นแขนยาว เป็นรวมรวมสั้นรวมยาวนะไม่ใช่สั้นล้วนนะ
ส่งลาวบอ
ส่งจ้าส่งจ้าเราก็ส่งนะ มีชิปปิ้งอยู่เด้อ มีชิปปิ้งส่งอยู่นะมีหลายชิปปิ้งลูกค้าเลือกชิปปิ้งมาก็ได้ เนี่ยค่ะมันจะเป็นมิ้งมิ้งนะขนขนมิ้งมิ้ง น่ารักพี่ ขายยังไงก็ได้อะ ราคาเนี้ย <laughs> เก้าเก้าเก้าเนี่ย
มีงานเอ่อไหมพรมแขนสั้นไหมคะ
แขนสั้นไม่มีจ้ะ ไอตัวเป็นคาร์ดิแกนอย่างเงี้ย น่ารัก
เอาลูกพี่ไปไหนมา
เอ้ยเปียค่ะเปีย
โกดังอยู่จังหวัดอะไรคะ
งง เปียค่ะ อยู่กรุงเทพครับพุทธมณฑลสายสองครับ ติดกระดุม น่ารักค่ะ ไปเอาเอาเลยจ้าใกล้หมดแล้วนะ อุ้ยเปียน่ารักว่ะ เปียเปียเป็นคาร์ดิแกน มาเคลียร์สต็อกนะ โอ้ น่ารักอ่ะ คน เนี่ย น่ารักนะมิงมิงขนขนนุ่มๆนะ จริงๆก็ใส่ได้แบบ ถ่ายรูปน่ารักน่ารักได้นะ โอนมาให้เยอะ ที่ ใส่ไม้ไผ่ เอาพี่แมวใส่ไม้ไผ่ให้หน่อยเอาไหม สองตัวนี้สองตัวนี้ใส่ไม้ไผ่ ประมาณนี้นะทุกคน อุ้ยน่ารักจังผูกโบ จะเอารีบเอาจ้า มีแขนสั้นบ้างนะแขนสั้นมันปนมันแหละพี่อะแขนสั้นแขนยาว อุ้ยน่ารักอ่ะ
หนึ่งกระสอบมีประมาณเท่าใด
อ่ามันสี่สิบห้าโลนะคะประมาณร้อยร้อยกว่าตัวพี่ บวกลบเอา
ออกแล้วสาม
สี่สิบห้าโลไปแล้วตอนนี้ไปแล้วสามนะเหลือเจ็ดนะพี่นะ ใครทัก ใครจะทักทักเลย เก้าเก้าเก้าพี่ลูกเต็มสี่สิบห้าโลค่ะ ได้ลูกเต็มสี่สิบห้าโลนะ ไม่ได้แกะนะไม่ได้แบ่งนะ อันนี้คือได้สี่สิบห้าโลแบบ เต็มเต็มลูกเลย ไปเอากระสอบมาหน่อย เดี๋ยวไปเอามากระสอบดูแล้วก็
โอเคค่าส่งเท่าไหร่คะ
ประมาณสองร้อยถ้าเป็นพื้นที่ปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลก็ประมาณสามร้อย
ดีแล้วเดี๋ยว
แบบพื้นที่นะ ถ้าเราอยู่ตำบลห่างไกล เราก็จะจ่ายเราก็จะจ่ายแพงกว่าคนอื่นใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่พื้นที่ห่างไกลเราก็ปกติ เดี๋ยวเอากระสอบมาให้ดูพี่เผื่อใครเพิ่งเข้ามาว่าก่อนตัดอ่ะมันเป็นยังไง เอาเข้ามา ใครที่สั่งนะคะจะได้ลูกเต็มๆนะ ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะพี่เจไปสามใช่ปะ
เดี๋ยว
หลับปะ ให้น้องมาให้ดู เอาไปเข้าอบตีฟูอ่ะพี่ไหมพรมอ่ะ ไปเข้าอบตีฟูมันจะได้สวยๆ นี่เลย ใครสั่งนะคะ พี่จะได้เป็นลูกเต็มแบบนี้เลยนะ หนูเขียนเก้าเก้าเก้ามันติด เอาเลยเอาเอาเลยหมดแล้วหมดเลย
เดี๋ยว
เอาตัวเทป
ที่ซ่อมฉันหายไปหมดแล้วเนี่ย อืม
อืม เอามา ฉีกมาฉีกมา ฉีกมาเท่ากับ
ฟรีสไตล์
<laughs> อ้าวพี่นี่นะเก้าเก้าเก้าเป็นไหมพรมแบบนี้นะคะใครจะเอาแคปเลย เหลืออะไรนะพี่เจนเหลือเจ็ด
อืมเจ็บ
เจ็ด ตอนนี้หลังไมค์ทักเข้ามากันแล้วนะคะตอนนี้ว่างแค่เจ็ดลูกนะ ว่างเจ็ดลูกใครจะรับแคปมานะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไหมพรมนะ ไม่พูดเยอะเลยพี่ราคานี้ขาดทุนหมดแล้วหมดเลยนะใครจะเอาแคปหน้าจอทักแชทได้เลยจ้า